ครับสวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะมาส่งงานนะครับ เอางานหน้าไม้ยิงปลานะครับ มาส่งงาน อันนี้ลูกค้า จองไว้นะครับ นะ ก็ไล่ไปทีละตัวนะครับนะตัวบนสุดนะครับตัวบนสุดจะเป็น กำคอนะครับเป็นกำคออันนี้ประดูทั้งลำนะครับนะดูทั้งลำราง140ปีก50นะครับ สามชุดนี้ปีก50หมดเลยนะครับ นะจะเป็นรางประดูนะครับไม่ได้ฝังทองเหลืองนะครับเป็นรางประดูธรรมดา เนาะ ก็ ไกเซฟนะครับนะผมขึ้นเซฟไว้ให้ ได้เห็นกันทุกตัวเลยนะครับนะเป็นไกเซฟ เนาะ ก็จะมีประดู2ลำนะครับนะสเปคเดียวกันเลยนะครับ ประดู อันนี้ก็คือเคลือบเงานะก็จะเห็นลายไม้ชัดเจนเนาะสเปคเดียวกันครับ ก็ของลูกค้าจะส่งตัวนี้ของลูกค้าจะส่งพรุ่งนี้ครับ นะส่งพรุ่งนี้ก็จะไปฉะเชิงเทรา1ลำนะครับแล้วก็ ลำนี้ฉะเชิงเทราลำนี้สมุทรปราการนะครับนะจะส่งพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ผมทำคลิปนะครับลงคลิปประกอบงานให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ตัวตามสเปคที่สั่งเลยนะครับ นะ ก็เป็นไก่เซฟนะครับไก่เซฟปีก50นะครับ ทิ้งปลายก็กำลังพอดี นะครับทิ้งปลาย40 45นะครับ อันนี้เป็นเนื้อประดู่นะครับ ในส่วนของตัวแรกนะครับตัวแรกนี่จะเป็น คันเวียงนะครับนะทรงคันเวียงมินินะครับตัวนี้รางจะอยู่ที่ประมาณ110 110หรือ120ประมาณนี้ครับนะ <laughs> ผมจำไม่ได้นะครับผมจำไม่ได้ขออภัย นะ ก็ระยะชักนะครับระยะชัก65นะครับสำหรับ ตัวรางดำนะครับรางดำ นะครับตัวคันเวียงมินิเนี่ยนะครับนะ รางดำ ฝังทองเหลืองนะครับ ตัวนี้ฝังทองเหลืองนะมันจะสะท้อนหน่อย นะครับระยะชัก นะครับระยะชัก65นะครับ ทิ้งปลายอยู่ประมาณ35นะครับ ปีก50เหมือนกัน เนาะปีก50ไกเซฟ นะครับ ในส่วนของ ตัวคันเหวี่ยงเนี่ยเดิมทีมันเป็น นะครับไม้ประดู่ นะมันเป็นไม้ประดู่ติดกระพี้นะครับ เป็นไม้ประดู่ติดกระพี้คือมันจะไม่เนื้อมันจะไม่แดง ทั้งหมดนะครับ จะเป็นแดงติดกระพี้แต่กระพี้มันออกจะสีแบบ เคลือบเงาแล้วมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะผมก็เลยตัดสินใจ นะใส่ดำด้านเข้าไป นะครับ เอาเป็นดำด้านแล้วกัน นะครับเอาไป test มาแล้วนะครับนะสำหรับคานเหวี่ยงมินิเอาไป test มาแล้วนะ2 ครั้งนะก่อนที่จะมา เคลือบเงาแล้วก็ผมเคลือบเงาไปก่อนนะครับ แล้วก็ พ่นดำด้านทับเข้าไป เพราะว่านะครับให้แลกเกอร์มันซึมเข้าเนื้อไม้ นะ ป้องกันแบบ กลัวว่าสีจะลอกนะครับ ใช้ไปใช้ไปสีจะลอก แต่อนาคตไปถ้าเราใช้งานบ่อยๆ มันถามว่าสีลอกไหมมันก็ มีโอกาสลอกนะครับ สีดำ เนาะ แต่ผมเคลือบเงาให้ฟิล์มให้เนื้อฟิล์มของ แลกเกอร์นะครับ ให้มันทับเข้าไปก่อน แล้วก็เอาสีดำ นะทับเคลือบเงาไปอีกทีนึงนะครับ ก็งานก็ประมาณนี้ครับนะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งให้นะครับสำหรับลูกค้าที่สั่ง ตัวกำคอประดู่2ตัวข้างบนนะครับ นะตัวนี้ยังนะครับนะยังไม่เพราะว่าผมก็เพิ่งเปิดตัวเนาะผมเอา ไปยิงไป test มาก่อนนะยังไม่ได้เปิดตัวยังไม่ได้ เปิดจองให้ใครมา จับจองกัน หรือใครสนใจก็ลองทักเข้ามาดูนะครับ นี่จะเป็นงานกำคอนะครับ งานกำคอ แล้วก็มีคานเหวี่ยงตัวนึง นะครับ เดี๋ยวลองกลับมาดูอีกด้านครับนะเมื่อคืนฝนตกครับ นะ แดดยังพอมีแสงครับ แต่แดดยังไม่นั่นเท่าไหร่ เนาะ ดูอีกด้านนึงนะครับ เดี๋ยวผมกลับด้านฮะ นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ลายก็จะประมาณนี้ครับ นะ อย่างตัวคานเหวี่ยงนะครับ ผมทำนะผมเว้าเฉพาะจับขวานะครับจับซ้ายก็น่าจะได้แต่ตรงนี้ไม่ได้เว้านะครับนะ เพราะว่าบางทีผมก็ถนัดขวา นะแต่จะเว้าสองข้างนะจะปาดเกียร์สองข้างอย่างนี้ก็ได้ นะครับ อันนี้เคลือบเงาไป3รอบนะครับ ในส่วนของ ประดู่ นะครับเคลือบเงาลายไม้เนาะ ตัวนี้ก็พ่น2รอบนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ขอฝากผลงานนะครับฝากผลงานไว้ด้วยแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณลูกค้านะครับที่สั่งงานตัวนี้เข้ามาเนาะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ก็ จัดการ นะครับ packing นะจับลงกล่อง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดส่งให้ เนาะก็ เวลาราชการเนาะ8 โมงสำนักงานเปิดเดี๋ยวก็ ไปจัดส่งให้ นะครับ ก็มีเก็บเงินปลายทางนะครับนะ มีเก็บเงินปลายทาง สำหรับลูกค้าที่ ไม่ไว้ใจหรือ ไม่สะดวกโอนเงินนะครับ ก็เก็บเงินปลายทางก็ได้เนาะ หรือถ้าเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าเก่าบางท่านหลายๆท่านนะครับลูกค้าเก่าๆนะสั่งกระบอกที่2ที่3เนี่ย ลูกค้าบางท่านก็โอนนะครับนะ ก็จะโอนแล้วแต่ครับนะ ท่านไว้ใจไม่ไว้ใจผมก็มีทางเลือกให้นะครับ เก็บเงินปลายทาง ในส่วนของของแถมนะครับของแถมก็จะเป็น ลูกดอก2ลูกนะครับลูกดอก35เซน2ลูกแล้วก็ยาง2คู่นะครับ สาย PE 100ปอนด์นะครับสาย PE 100ปอนด์50เมตรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับนะขอบคุณนะหลายๆท่านเลยครับนะที่เข้ามารับชมที่เข้ามากดติดตามนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ นะ อย่างยิ่งเลย นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะไป เอางานไปเก็บแล้วก็เดี๋ยวทำงานต่อนะครับวันนี้จะเป็นงานฝังทองเหลืองนะฝังรังทองเหลือง ให้ลูกค้า ก็โอเคครับนะรบกวนเวลาท่านเพียงเท่านี้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ